มีดอกไม้ในสวนมากกว่า 10 ชนิดค่ะ ที่ถูกใช้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ฤดูหนาวอันแสนน่าเบื่อกำลังจะสิ้นสุดลง และเมื่อดอกไม้เหล่านี้นะคะ ผลิดอกเบ่งบาน มันก็ยิ่งช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น ตื่นเต้น มีชีวิตชีวา เพราะมั่นใจว่าอีกไม่นานก็จะถึงฤดูกาลที่อบอุ่นแล้ว
Snowdrops and iris and anemones and daffodils.
สโนว์ดรอปไม้ดอกพุ่มเตี้ยเกิดจากหัวใต้ดิน แข็งแรงทนทาน เป็นหนึ่งในสัญญาณแรกของฤดูใบไม้ผลิค่ะ ออกดอกช่วงปลายเดือนมกราคม บานยาวนานจนถึงเดือนมีนาคม แต่ละต้นจะมีช่อดอกเพียงดอกเดียว สีขาว ลักษณะคล้ายระฆัง มี6กลีบ กลีบดอกด้านในเล็กกว่าด้านนอกและมีเครื่องหมายรูปตัววีกลับหัวสีเขียว แต้มอยู่ตรงปลาย เป็นดอกไม้ที่ใช้สื่อถึงความหวังและสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า ดอกไม้ที่ผลิดอกเบ่งบานออกมาอวดความสวยให้ได้ชมตามหลังสโนว์ดรอปมาติดๆ ก็คือดอกโครคัสค่ะ โครคัสเป็นดอกไม้เล็กๆที่มีกลีบบอบบาง บานเต็มที่ได้ดีในวันที่มีแสงแดด สายพันธุ์ธรรมดาจะมีขนาดเล็ก สีม่วงอ่อน ส่วนสายพันธุ์ผสมขนาดจะใหญ่กว่าค่ะ มีมากมายหลายสีตั้งแต่น้ำเงิน ชมพูม่วง ขาว และเหลือง เป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความรื่นเริง เบิกบานและการเกิดใหม่ สโนว์เฟลกเป็นดอกไม้ที่มีความคล้ายคลึงกับสโนว์ดรอปมากๆค่ะ ทั้งชื่อและลักษณะดอก บางครั้งทำให้สับสนได้ แต่สโนว์เฟลกจะมีก้านดอกที่สูงกว่าสโนว์ดรอปมากค่ะ ความสูงจะอยู่ระหว่าง 18-24 นิ้ว แต่ละก้านดอกจะมีดอกบานมากกว่า 1 ดอก โดยบางก้านอาจมีมากถึง 8 ดอกและมีจุดสีเขียวปนเหลืองรอบๆริมขอบของกลีบดอก ใบสีเขียวเข้ม ซึ่งต่างจากสโนว์ดรอปที่มีใบสีเขียวเทา และมีสีเขียวรูปตัววีตรงปลายกลีบดอกด้านในที่บาน สโนว์เฟลกจะบานเต็มที่ในเดือนมีนาคมค่ะ ดอกไอริสเลติคิวลาทาเป็นไอริสสายพันธุ์ที่เกิดจากหัวและบานในช่วงปลายฤดูหนาว ด้วยลักษณะของลำต้นที่มีความสูงเพียง 15 เซนติเมตร มันจึงได้ชื่อว่าไอริสแคระ มีแถบสีเหลืองลาดยาวจากตรงกลางกลีบดอกแต่ละกลีบ มีความหอมอ่อนๆ เป็นไม้ดอกที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับปลูกลงในกระถางประดับในบ้านค่ะ หนึ่งในความหอมหวานของฤดูใบไม้ผลิมาจากความหอมของดอกไฮยาซินที่บานค่ะ เราจะสังเกตเห็นสีสันสดใสสะดุดสายตา และกลิ่นหอมของดอกไฮยาซินที่ฟุ้งในอากาศได้อย่างชัดเจน แม้จะยืนอยู่ห่างไกลจากแปลงดอกไฮยาซิน ในภาษาดอกไม้ ไฮยาซินใช้สื่อถึงความสม่ำเสมอ ในขณะที่ไฮยาซินสีน้ำเงินใช้สื่อถึงความจริงใจ แดฟโฟดิลเป็นหนึ่งในพืชดอกฤดูใบไม้ผลิ เกิดจากหัวใต้ดินที่ผลิดอกมาให้ชื่นชมในทุกๆปีค่ะ มีชื่อที่เป็นที่รู้จักอีกชื่อว่านาซีซัส เกิดได้ดีในดินทั่วๆไป ทั้งที่มีแสงแดดหรือบริเวณร่มเงา เป็นดอกไม้ที่กวางหรือกระต่ายไม่ให้ความสนใจ ส่วนใหญ่ดอกจะมีสีเหลือง แต่ก็จะมีสีอื่นด้วย เช่น ขาว ส้ม และแดฟโฟดิลยังเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำชาติของเวลส์อีกด้วยค่ะ ดอกไม้บานที่ให้ความมั่นใจว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะเดินทางมาแน่ๆ อีกหนึ่งชนิด คือดอกพริมโรสค่ะ ชื่อพริมโรสมาจากคำว่าพรีมาโรซาในภาษาลาติน ซึ่งมีความหมายว่า กุหลาบแรกแห่งปี พริมโรสเป็นพืชดอกที่ทนทานแข็งแรง แม้ดอกพริมโรสจะดูบอบบางแต่เมื่อพริมโรสผลิบานพร้อมๆกันในกลุ่มใหญ่ๆ จะดูสวยสะดุดตามากๆค่ะ คาวสลิปก็เป็นดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิที่รู้จักกันดีในอังกฤษค่ะ ลักษณะคล้ายดอกพริมโรสมากๆ กลิ่นหอมระเหยในคาวสลิปช่วยทำให้ผ่อนคลายมากๆค่ะ Grape hyacinth เป็นพืชดอกฤดูใบไม้ผลิที่เกิดจากหัวเล็กๆ ในแต่ละก้านจะมีกลุ่มดอกสีน้ำเงิน ริมขอบแต้มด้วยสีขาว อัดแน่นประมาณ 20-40 ดอก มีกลิ่นหอมหวานอ่อนๆ คล้ายกลิ่นของต้นหญ้า ดอกจะบานตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นสู่ด้านบน เป็นดอกไม้ที่เข้ากันได้ดีกับดอกไม้ชนิดอื่นๆค่ะ camellia เป็นพืชดอกที่มีลำต้นเป็นพุ่ม ใบสีเขียวตลอดทั้งปี ปลูกง่าย หากปลูกในกระถางต้นจะไม่สูงมากค่ะ มีสองชนิด คือชนิดที่ผลิดอกในฤดูใบไม้ผลิ และชนิดที่ผลิดอกในฤดูใบไม้ร่วง เฮลิบอร์เป็นพืชดอกพุ่มเตี้ยที่ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลมากชนิดหนึ่ง ที่ผลิดอกสวยงามให้ได้ชื่นชมมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม และยาวนานไปจนถึงปลายฤดูใบไม้ผลิเลยทีเดียวค่ะ ดอกเฮลิบอร์ส่วนใหญ่นะคะ ดอกจะคว่ำลง สิ่งนี้นอกจากจะช่วยป้องกันละอองเรณูให้รอดพ้นจากฝนฤดูหนาวแล้วยังเป็นแหล่งหลบอาศัยให้กับแมลงที่มาดูดน้ำหวานได้ดีอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญหากเราต้องการเชยชมดอกเฮลิบอร์ เราก็ต้องคอยจับดอกให้แหงนขึ้นอย่างระมัดระวัง เพื่อจะได้ชมความสวยงามของดอกเฮลิบอร์แต่ละดอกได้อย่างชัดๆค่ะ อนิโมนิเป็นดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิที่มีความสวยงามน่ารัก มีสีสันสดใสสะดุดสายตาที่สุดอีกชนิดหนึ่งค่ะ มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด ทุกชนิดมีความสวยงามไม่แตกต่างกัน ทั้งชนิดที่เป็นพุ่ม ดอกคล้ายดอกเดซี่ สีน้ำเงิน และชนิดที่มีก้านดอกยาว กลีบดอกเป็นชั้น มีหลากหลายสีค่ะ ดอกไม้บานที่มาเพิ่มสีสันให้กับสวนของเราอีกชนิดหนึ่งคือ ดอกเชอรี่ฤดูหนาวค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่ชื่อพลุนโอคาเมะ หรือจะเรียกว่าซากุระฤดูหนาวก็ไม่ผิดนะคะ เป็นพืชดอกที่ลำต้นไม่ใหญ่และสูงมาก หากปลูกเลี้ยงไปประมาณ 20 ปี ต้นจะสูงเพียง 4 เมตรเท่านั้นค่ะ ผลิดอกบานมาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์และช่วงที่ดอกจะบานเต็มที่คือต้นเดือนเมษายน จากนั้นจะเริ่มโรยไปค่ะ สำหรับดอกไม้อีก 3 ชนิดต่อไปนี้ได้แก่ ซิคลาเมน วินเทอร์ไอริส และแพนซีไม่จัดเป็นดอกไม้สัญญาณฤดูใบไม้ผลิแต่อย่างใดนะคะ เพราะดอกไม้เหล่านี้ผลิบานมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนค่ะ จนถึงเดือนนี้ก็ยังคงบานอยู่ จึงได้นำมารวมในคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ส่วนแพนซีรุ่นที่เห็นเพาะเมล็ดตอนปลายฤดูใบไม้ร่วง เพื่อให้บานในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ดอกไม้แต่ละชนิด ล้วนมีความสวยงามในตัวของมันเอง เป็นธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อโลกใบนี้เป็นอย่างมาก เมื่อได้พักสายตากับดอกไม้ เหมือนได้เพิ่มพลังและความสดใสให้หัวใจ เพื่อเดินก้าวต่อไปตามเส้นทาง